อ่ะทีนี้ไปดูสมเด็จกันนะครับ
ค่ะ
พระสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์ขาโต๊ะอ่าดูในรูปซ้ายมือเปรียบเทียบด้วยนะครับเป็นพิมพ์ขาโต๊ะนั่นก็คือนั่งอยู่บนอ่า เขาจะมีหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นถูกไหมสามชั้นเสร็จแล้วเนี่ยด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัวเลขเจ็ดสอง
อืม ค่ะ
นะจะมีตัวเลขเจ็ดสองนะครับอันนี้ เลือนๆไปนิดนึง นะคราบน้ำมนต์มันบังนะครับตะกรุดทองคำเหมือนกันเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับอันนี้ตั้งใจเอาไว้ใช้เลยนะครับอันนี้เป็นตะกรุดทองคำนะครับขาโต๊ะเห็นไหมครับเนี่ยจะมีความอวบใหญ่
อืม
นะพิมพ์เป็นเอกเทศนะครับไม่เหมือนขาโต๊ะของใครอันนี้ขึ้นพิมพ์ใหม่ทั้งหมดนะครับซุ้มซุ้มเรือนแก้วเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ
ค่ะ
นะเดี๋ยวขอภาพนิ่งด้วยก็ได้ครับ
ค่ะ
ซุ้มเนี่ยขึ้นเป็นเส้นตรงนะครับเนื่องจากว่าใช้เครื่อง ใช้เครื่องแกะนะครับพวกซุ้มพวกอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยหูนะครับหูอ่าดูหูก่อนนะครับหูเนี่ยเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว สองฝั่งนะหน้านะครับหน้าอูม หน้าอูมแต่มีเหลี่ยมนะแต่มีเหลี่ยมนะครับน่าจะใหญ่ๆน่าจะไม่เลียว นะครับเห็นไหมมีพระเกศเกศตุ้มนะ เกศเนี่ยชนเลยชนขอบนะครับแต่ไม่ติดกันอ่าวิ่งเข้าไปชนนะครับแยกแบบเป็นมิตินะครับ
ค่ะ
ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะมี ตุ่มเนื้อเกินนะครับตุ่มเนื้อเกินบริเวณนี้ก็จะเป็นตัวยันนะครับเนี่ยรอบๆนะครับจะเป็นตัวยันแล้วก็จะเป็นลวดลายของกระหนกนะครับ
ค่ะ
เนี่ยกระหนกข้าง
อืม
อ่ามีกระหนกมีข้างกระหนกนะครับเนี่ยพวกนี้ต้องมีความคมชัดนะครับเนี่ย
ค่ะ
อ่าคมชัดลึกเท่านั้นนะครับ เป็นอักขระเลขยันนะครับไม่ใช่ลายกระหนกประทานโทษ
อืม
อันนี้เป็นตัวยันทั้งหมดเลย นะครับ เนี่ยน่าใช้น่าใช้เป็นอย่างยิ่ง นะพวกฐานแข้งขามือมือที่วางประสานกันนะครับเห็นไหมครับส่วนใหญ่แล้วจะเอี้ยวมาทางนี้
อืม
อ่ามือมือจะเบี้ยวๆมาทางขวามือเราหน่อยหนึ่งเห็นไหมครับสังเกตดูดีๆนะอ่าเพราะพื้นที่ตรงนี้จะมีเยอะพื้นที่ตรงนี้จะมีน้อยมือจะเอี้ยวเอี้ยวมาทางฝั่งขวาเสมอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซุ้มเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับตัวยันคมชัดลึกนะครับเนี่ยไล่ตั้งแต่ล่างจรดบนนะครับ พระพวกนี้เนี่ยอยู่ในพระหลักยอดนิยมของหลวงพ่อคูณนะครับเวลาส่งเข้างานประกวดส่งอะไรอย่างเงี้ยมีโต๊ะมาตรฐานเลยนะครับถือเป็นรุ่นยอดนิยมไม่นิยมขึ้นโต๊ะไม่ได้
อื
อ่าไม่ยอดนิยมนี่ขึ้นโต๊ะหลวงพ่อคูณไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าพระของหลวงพ่อคูณนั้นมีเป็นหมื่นหมื่นรุ่น
ม
นะแล้วยอดนิยมนะครับ
ค่ะ
มีไม่เกินสองร้อยรุ่น นะคิดดูเอาแล้วกันนะครับรุ่นนี้เป็นหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งในพระยอดนิยมของหลวงพ่อคูณแห่งวัดบ้านไร่นะครับนะมิตินะครับมิติเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มิติก็จะเป็นซุ้มกับองค์พระนะครับ ซุ้มกับองค์พระเนี่ยจะสูงที่สุดนะเป็นส่วนที่สูงที่สุดนะครับรองลงมาก็จะเป็นพื้นด้านนอกนะรองลงมาจะเป็นพวกพื้นด้านนอกนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพื้นด้านใน นะพื้นด้านในนะแล้วก็พวกในซอกแขนพวกอะไรอย่างเงี้ยจะต่ำที่สุดนะ
อืม
จะเตี้ยที่สุดนะครับยังไงดูความคมชัดเป็นหลักด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อนั่งยองๆนะครับสูบบุหรี่
ค่ะ อ๋อ
นะตอนนั้นหลวงพ่อยังไม่เลิกบุหรี่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อนะครับนั่งยองๆแล้วก็ดูดบุหรี่นะเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมที่นั่งยองๆแล้วเล่นกัน นะลองมาจากรุ่นอะไรนะ
อืม
โดดตึกสหกรณ์สามศูนย์อ่ะ นะอันนั้นก็หายากนะครับตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือพวกอักขระด้านหลังนะมีความคมชัดลึกทุกตัวตัวหนังสือนะครับคมเห็นไหมวอแหวนเนี่ยหลวงพ่อ
อืม ค่ะ
คูณเห็นไหมครับนะ ปริสุทธโธ นะ
อืม
นะอันนี้อันนี้พอตะแคงแล้วเห็นชัดเลยเห็นไหม
มองตรง
เป็นรูปหลวงพ่อนั่งนะมองตรงๆไม่ค่อยเห็น
ๆไม่ค่อยเห็นเนาะอาจารย์ ถ้าผ่านกล้องนะคะ
นะครับดูความคมชัดนะครับพวกจีวรเนี่ยแต่ละเส้นแต่ละเส้นโอ้โคตรคมเลย นะครับคมชัดลึกทุกจุดนะครับเนี่ยด้านล่างตัวหนังสือเห็นไหมครับจำฟอนต์ดีๆนะครับเป็นกล่อง ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับวัดบ้านไร่นะ
ค่ะ อา
ตัวหนังสือเหมือนกล่องกล่องไม่ขีดอะนะ
ค่ะ
จดจำพิมพ์ดูความคมนะครับเนื้อหลวมๆหน่อยเนื้อไม่แน่นนะครับเนื้อไม่ค่อยแน่น ใครมีแบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วผมก็เช่าทุกรุ่นนั่นแหละนะถ้าถ้าไม่มีตะกรุดก็จะจะซื้อหย่อนหน่อยนะครับแต่ชอบส่วนใหญ่จะชอบตะกรุดทองคำมากกว่า
คือ คือมีที่แบบไม่ ไม่มีตะกรุดด้วยใช่ไหมอาจารย์?
มี มีมีเป็นหมื่นองค์
อ๋อ
นะครับแต่ว่าที่ฝังตะกรุดเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันห้าร้อยหรือมันพันหนึ่ง
อืม
ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะห้าร้อยแค่อย่างละห้าร้อยองค์เท่านั้นนะครับที่ฝังตะกรุดทองคำ
ค่ะ โอ้โฮ
นะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ นี่ คราบน้ำมนต์เห็นไหมครับ
ค่ะ
คราบน้ำมนต์นะครับเกาะแน่นคราบนี้นะครับผุดมาจากในเนื้อนะแล้วก็จะเคลือบเคลือบเคลือบผิวไว้นะครับจะเคลือบเคลือบผิวไว้นะ
อืม
ดู นะดูความคมชัดเป็นหลักนะครับมวลสารเห็นไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยเม็ดดำเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยเม็ดดำเม็ดเหลือง นะเม็ดดำเม็ดเหลืองนะครับเม็ดขาว ยิ่งปิดตาเมื่อกี้มวลสารโคตรเยอะเลยองค์เมื่อกี้
อืม ค่ะ
นะ นั่นนี่มวลสารเขาจะหลบๆอยู่ข้างในหน่อย
ดูเรียบร้อยกว่านะ
นะอันนี้ดูเรียบร้อยดูคมนะครับดูคมถือว่าสวย
อา ค่ะ
ปกติผมได้เนี่ยมันจะลานๆนะครับอันนี้ลานน้อยมาก
อืม
องค์นี้นี่ลานน้อยมากนะครับที่สำคัญได้ตะกรุดทองคำแถมมา
อืม
นะ อ่ะไม่เข้าใจยังไงก็ลองส่งรูปมาจริงๆเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ
<chuckles> แต่ว่า อ่า วันนี้ที่อาจารย์เอามาเนี่ยคือเหมือนแบบแกะกล่องมาเลยนะเลยจุดที่
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
เอ่อ จะมองชัดๆ หรือว่ามันเป็นจุดด้อยๆจริงๆเนี่ย มองค่อนข้างไม่มีเหมือนกันนะอาจารย์เพราะมันมีมัน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ ใช่ไหมคะ
ใช่แช่น้ำมนต์เขาสวยได้แค่นี้ไงไม่ว่าจะเป็นพวกปูโต๊ะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเนื้อผงและแช่น้ำมนต์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ กล่องสวยจังเลย
อ่าสวย
กล่องสวยมาก
อ่าสมัยก่อนเนี่ยอยากได้อยากได้แต่ตะจุนบอกหมดนะ
อืม <laughs>
ขอซื้อต่อคนนู้นดิเห็นเขาไม่เขา
อ๋อ โอ้โฮสวยมากเลย
ขายสามพันอ่ะ
ค่ะ
พอเราเดินไปถามมันบอกสี่พันห้าตอนนั้นแบบแม่เราก็ยังไงวะ
<laughs>
เมื่อกี้ตะจุนมันบอกสามพันนี่บอกสี่พันห้าอีกแล้ว
อา ขึ้นมาเลยขนาดตาเลย
อ่ะขึ้นมาเลยราคาขึ้นอย่างนั้นจริงๆสมัยก่อนเนี่ย
อา ค่ะ
อ่ะให้
อืม ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
จ้ะ
<chuckles> สวยมากนะคะนี่กล่องสีชมพูอ๋อ
ไม่ที่บ้านมีหลายองค์อ่ามีหลายองค์ครับเพียงแต่ว่าสมเด็จเนี่ยยังไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย เอาสมเด็จเก็บไว้ใช้
อืม ค่ะ
นะครับอาราธนาขึ้นคอแน่นอนองค์นี้
สวยนะคะ นะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมขาช่วงหน้าเนี่ยเราจะเปิดสายให้พูดคุยกับอาจารย์รันนะคะ เราจะค่อยๆขยับเวลาให้เหลือตอนช่วงสุดท้ายเยอะสักนิดหนึ่ง เพราะว่าคำถามเยอะมากๆจริงๆ
ใช่ครับ
อยากให้อาจารย์รันเนี่ยช่วยตอบคำถามนะคะสำหรับแฟนคลับแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ก่อน
ครับ
เพราะว่าคำถามเหล่านี้เนี่ยจะได้นะคะแพร่ขยายไปแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวิทยาทานให้ใครหลายคนที่มีความสนใจอยากจะรู้เรื่องพระเครื่องเนี่ยได้รู้อย่างถูกต้องแท้จริงนะคะ ไม่ได้รู้แบบผิดๆ แล้วก็นำไปดูแบบผิดๆ ก็อาจจะไม่ดีกับตนเองแล้วก็กับคนอื่นๆด้วย
เดี๋ยวเขาลกเข้าพงไปครับ
นะคะ ค่ะ อะไรนะคะอาจารย์
เดี๋ยวเขาลกเข้าพงไป <laughs>
<laughs> นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ คุณ คุณผู้ชมขาเดี๋ยวอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพจ Facebook แล้วก็ฝากคำถามไว้ได้เลย หรือว่าในช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเตรียมกดนะคะ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หกเจ็ด
หกเจ็ดหกหนึ่ง
หก หนึ่งนะคะ แล้วก็เอส
ครับ
เอ็ม เอส มาได้เช่นเดียวกันนะคะ สี่ สอง สามศูนย์
ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ
ค่ะ ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ